สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยเช่นเดิม บ้านยายอี๊ด มื้อนี้ก็สิพาเอาแนวกินไปให้ยายเสาร์ นี่เราก็เตรียมแนวกินไว้แล้วนี่ ได้หยัง ได้หยังยายอี๊ด
ได้บักองุ่น ได้บักถั่ว ได้ไข่ลูก ได้บักเขือ
นั่นนี่แหละ ผมก็ซื้อมาจากห้องผม มื้อนี้มื้อเงินออก สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจ เงินออกจากกระเป๋านี่เร็วขนาดนี้ หลังจากบ่ได้กลับบ้านมาประมาณ 2 มื้อเนาะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิป เอากะย่างชมบรรยากาศอ้อมเฮือนก่อน ว่าบรรยากาศดีเช่นเคยคือเก่าบ่ นี่มื้อนี้พบพ้อกับบรรยากาศตอนแลงๆ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอาหลังจากนั้นเดี๋ยวผมพาเอาแนวกินไปให้ยายเสาร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องนี่ บ้านก็บ่ได้อยู่ไกลกันปานใดดอกพี่น้อง นี่ๆๆ แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย เฮือนในซอย เบิ่ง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  กับว่าสิชวนลาวไปกินข้าวแลงนำพี่น้อง โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ก็สิอยากค่ำๆ หน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่ เบิ่ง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  นี่ นอน สงสัยสิเมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่มีอิหยัง สงสัยก็สิสุดยอดในโลกอินเดอร์เวอร์ คือเก่าคือเดิม โอ้ยเนาะ นี่นี่นี่ เอาแนวกินมาให้ยายเสาร์ก่อน นี่ เอาแนวกินมาให้ยายเสาร์
เดี๋ยวไปกินข้าวนำเด้อ
ได้ไข่ลูก ลาวมักอยู่ดอก
บักองุ่นน่ะอยู่ในนี่
แนวกินมาให้ยายเสาร์ บ่ได้เมา แต่ว่าเสียงเปลี่ยนซื่อๆ บ่ได้เมา บ่ได้เมา เสียงเปลี่ยนซื่อๆ
บ่ได้เมา
เอ้า
แต่บอก
หลังจากเอาแนวกินมาให้ลาวแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งอ้อมบ้าน พาไปซื้ออันข้าวมาหุง นี่กับบรรยากาศในซอย พาไปซื้อข้าว ก็เบิ่งไปเรื่อยเลยพี่น้อง เบิ่งไปนำกัน นี่
โอ้ย
โอ้ ระวัง ระวัง ระวัง
ว่าตัดหน้ารถเลย
นี่บรรยากาศ ขี่รถอ้อมบ้านก่อนพี่น้อง ไปซื้อข้าว นี่ แต่ว่าฮ้อน บรรยากาศอยากฮ้อนๆ มื้อนี้ นี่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  ฮอดร้านค้าแล้วครับนี่
เขาเจ้าด่าแล้วล่ะ
นี่ ฮอดร้านค้าแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็สิไปหาซื้อกับของกับข้าว หลังจากที่ซื้อกับข้าวแล้ว เฮาก็สิเดินทางกลับไปหุงข้าวก่อนพี่น้อง เพื่อเตรียมกับข้าวตอนแลงกินแซ่บๆ นำกันครับผม หลังจากที่ซื้อกับข้าวแล้ว เดี๋ยวผมเป็นคนขับเองพี่น้อง ในหมู่บ้าน น่าสิขับได้ดอก กับค่อยๆ ขับไป นี่เบิ่งซ้ายเบิ่งขวานี่พี่น้อง หลังจากนั้นก็ไปหุงข้าว สิพาไปชมเมนูเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้อิหยังกินแลงพี่น้อง ได้อะไรกินตอนเย็น ว่าสิได้เมนูหยังกินกับผัดข้าว มันจั่งสิแซ่บ นี่ หลังจากนั้นเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาในซอยแล้วพี่น้อง จังหวะนี้ มุกมิก มุกมิก มุกมิกแล่นมาอย่างเร็วแล้วครับ มุกมิก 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 นี่ หลังจากนั้นไปเบิ่งว่าสิได้กับข้าวหยังไปกินตอนแลง หลังจากที่ผมซื้อมาแล้ว นี่ ยายอีดเจ้าสิเฮ็ดหยังบัดนี้
หุงข้าวตั๊ว
หุงข้าว
หุงข้าว หุงข้าว
เจ้าไปเบิ่งพ่อใหญ่ออดโลดว่าบ่เมา บ่เมา ตายึมอยู่คือเก่านี่ โอ้ จักแม่นเมา จักบ่เมาเนาะ นี่ อันนี้ผมก็สิได้ นี่เมนู เมนู นี่
ไม่ใช่ว่ามันสิ
ผัดหอยลายแซ่บๆ เลย แล้วก็อันนี้อีก นี่อีก นี่ทอดปลาทู ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งว่าเมนูนี่สิเป็นสุดยอดบ่ ยายอีดลาวยังบ่เชื่ออีกว่าพ่อใหญ่ออดเมา อุ้ย นี่ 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 ข้อยไปย่าง ข้อยไปเอากับข้าวไปส่งมาแล้ว ลาวก็อาจสิเมาๆ แน่ล่ะ แต่ว่าลาวว่าบ่เมา
มันไม่ใช่ขึ้นมา
นี่ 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 นี่ยายอีด
ต้องลวกหอยก่อนนะ
เจ้าอย่าหุงหลายเด้อ ข้อยบ่ได้กินนำเด้ ข้อยลดหุ่นเด้ช่วงนี้
เอ้า
ลดหุ่นเด้
แม่นบ่ บ่กินแม่นบ่แม่
บ่ บ่บ่กินเด้
แล้วสั่น ก็แค่นั้นละสั่น ถ้ามันบ่กิน เออ บ่กิน มาอยู่ เออ
ไม่กินนะครับ วันนี้ผมจะลดหุ่นนะครับ รู้สึกว่า
กันไว้ กันไว้
น่าจะอ้วนแบบโคตรอ้วนเลยนะครับ นี่โคตรอ้วนเลย เอา หลังจากนั้นเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งขั้นตอนผัดหอยลายต่อ นี่ มา มา ผัดหอยลาย นั่น ยายอีดว่าข่อยเป็นบ้าบาดนี้ เฮ็ดยูทูบก็ได้ นี่ เฮาก็ต้องลงเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อดอกเพื่อดังนำเขาเจ้าแหม นี่ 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 ขั้นตอนก็สิมีบักพริก ในนี่เฮาก็สิเตรียมไว้แล้ว ในขอกในโคกนี่ เตรียมไว้อะเด้นี่พี่น้อง เตรียมไว้เรียบร้อยเลย ถ้าตอนผัดแบบว่ามันสิแซ่บบ่ มันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่แซ่บก็สิบ่ได้แล้ว เขาก็สิฮ้ายหัวแล้วครับ รอบหน้าเขาบ่เฮ็ดให้กินนี่แหล้ว มันสิยากหม่องนี่ล่ะ หม่องว่าบ่เฮ็ดให้กินนี่ล่ะเดี๋ยวนี้ เอา ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเด้อครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปกันนี่แล้วครับ ตกซ้ำ <laughs> ใช้เวลาโดนบ่
ลวกหอยก่อน ให้มันคายขี้ตม
อันดับแรกอิหยังก่อน
เวลาผัด
อันดับแรกก็สิลวกหอยก่อนเนาะ
ให้ปากหอยมันอ้า
อันดับสองดิ
แล้วก็จั่งมาผัด
แล้วก็จั่งมาผัด อันดับสาม อันดับสามก็กินเท่านั้นแหล้วเนาะครับ โอ้ แต่ว่า โอ้ มืด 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 ออกมาบ่ได้พี่น้อง แฟลชข่อยบ่มี มืด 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 เข้ามาอยู่ในเฮือนเนี่ย หลังจากที่ไปเฮ็ดงานน่ะ บ่ได้เว้าจักเทื่อพี่น้อง มาเฮ็ดคลิปก็ได้เว้าหลายเป็นพิเศษมื้อนี้ ย้านพี่น้องเบื่อก็เลย เอ้ย เว้าไปเรื่อยๆ ล่ะ ตามภาษาคนเฮ็ดคลิปเนาะ คันบ่เว้าก็คือสิว่าเงียบแท้ คันเว้าหลายคือว่าเว้าดูแท้เด้เนาะ แต่สักก็เว้าพอดีพองามพี่น้อง บรรยากาศ เอาพี่น้อง เดี๋ยวรอชมตอนผัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง หลังจากรอเวลามากะ ซั่วสิตำแล้ว ซั่วสิเตรียมของแล้ว ซั่วสิหยัง เดี๋ยวถ้าชม EP ต่อไปเด้อครับเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมรับฟังหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ